สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมวชิระ ทำสีทานะครับในนามบริษัท PSK สองศูนย์ห้าจำกัดครับ วันนี้นะครับมาลงชนิดเม็ด My Power Green Plus นะครับสารปรับปรุงดินชนิดพิเศษเกรด A นะครับให้กับคุณพี่ออสนะครับเสี่ยออสของเราหนึ่งพ่วงครับ และวันนี้นะครับก็ได้มาชมสวนของพี่ออสพี่ออสพาแวะมาดูผลงานของการใช้ผลิตภัณฑ์ My Power Green Plus หรือผลิตภัณฑ์บริษัท PSK นะครับอยากให้พี่ออสนะครับพูดในเรื่องการใช้สินค้าและประทับใจกับการที่เราใช้แบบไหนบ้างครับพี่
ครับผมผมใช้รองพื้นในใส่ในเครื่องปลูกนะครับเฉลี่ยไร่ละหนึ่งกระสอบครึ่งนะครับต่อไร่ครับแปดไร่ก็ใช้อยู่ประมาณสิบสองลูกนะครับผม
ครับ ครับผม
ครับผมหลังจากนั้นหลังจากที่ปลูกงอกได้ประมาณสัก สองสองเดือนครับอ้อยระดับเอวผมพ่น
ครับผม
ชนิดน้ำนะครับไม้แผ่นหนึ่งแผ่นสองแผ่นสามรวมกันเลยนะครับครั้งเดียวนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็ปล่อยเลย หลังจากนั้นอีกสองสี่เดือนอ้อยมันท่วมหัวผมเอาชนิดเม็ดมาหว่านหนึ่งรอบ
หวานอีกหนึ่งรอบ
ไร่ ครับไร่ละกระสอบ
ไร่ละกระสอบ
ครับผมไร่ละกระสอบหลังจากนั้นนี่ครับแปดเดือนได้แค่นี้ครับ
ครับ แปดเดือน
ครับผม
เป็นแบบนี้กันหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทั้งแปลงครับผม
โอ้โหนะฮะ
เปรียบเทียบเพราะปลูกพร้อมกันครับแปลงข้างหลัง
ไหนไหนไหนแปลงไหนปลูกพร้อมกัน
หน้าติดกันเนี่ยครับ
อ๋อติดกันโน้นใช่ไหมโอ้โหแตกต่างกันอย่างมากเลยอันนี้คือปลูกพร้อมกันกับพี่ออสเลยใช่ไหม
สี่เจ้าหนึ่งครับ ครับ ใช่เขาเขาปลูกก่อนเขาปลูกก่อนปลูกก่อนด้วยครับ
เขาปลูกก่อนด้วย อ๋อนะครับเห็นความแตกต่างมากเลยนะครับไอ้พี่ออสนี่ชันแบบนี้ทั้งไร่เลยใช่ไหม
ปลูกก่อนประมาณสองอาทิตย์ครับ ทั้งแปลงครับ
ได้ยินข่าวว่ามีอีกแปลงหนึ่งใช่ไหม
อีกแปลงหนึ่งตัดไปแล้วครับอันนั้นอายุหกเดือนตัด
หกเดือนได้กี่ตันกี่ไร่ครับพี่
เฉลี่ยไร่ได้ยี่สิบตันครับ
เฉลี่ยไร่ละยี่สิบตัน
ครับผมสี่ไร่ได้แปดสิบตัน
โอ้ สี่ไร่ได้แปดสิบตันโอ้โหนะครับ
ครับผม หกเดือนหกเดือนนะครับ
หกเดือนนะครับหกเดือนไร่อ้อยแปลงนี้กี่เดือนพี่
ครับ อันนี้เจ็ดเดือนครับ
อันนี้แปดเดือน
ครับ
นะครับเมื่อวานก่อนนี้ได้ยินพี่ออสบอกว่า นะครับเก็บไปห้าล่องกว่าๆนะครับ
ครับห้าร่องครับ
ห้าล่องกว่าๆแล้วก็ไม่ได้สุดด้วยนะฮะไปถึงตรงนู้นได้ทั้งหมดกี่ตันนะพี่
สิบเจ็ดตันครับ
สิบเจ็ดตันทั้งสูงแล้วก็หนักด้วยโอ้โหเป็นยังไงความประทับใจครับพี่
หนักครับ โอ้ดีมากครับชอบมากครับ
ครับ
ครับผม
แล้วมีคนแถวนี้มาถามไหมทำไมอ้อยยังเขียวอยู่
มาถามครับเขาสนใจเขาสั่งด้วยครับ
เขาสั่งด้วย
เขาสั่งด้วยครับ
ที่เอามาลงหนึ่งพ่วงนี่ก็คือมีกลุ่มพ่อแม่พี่น้องมาสั่งด้วย
สั่งหมดหมดแล้วครับ
หมดแล้วนะครับหนึ่งพ่วงหมดแล้วมันเห็นผลจริงๆใช่ไหมพี่ออส
<laughs> หมดแล้วครับ ใช่ครับ
พี่ออสไม่ได้ใช้อะไรเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือการันตีเลย
การันตีครับ
โอ้โห
พี เอสเค ชนิดเม็ดล้วนๆครับกับชนิดน้ำสองอย่าง
โอ้โหนี่ครับเห็นถึงความแตกต่างมากมายเกิดขึ้นนะครับสูงด้วยนะพี่ออสเนาะ
สูงครับ
อันนี้หกเดือนใช่ไหม
อันนี้เจ็ดอันนี้เจ็ด
อันนี้เจ็ดเดือนแปลงหกเดือนตัดไปแล้วตกไร่ละยี่สิบ
ครับ ครับผม ครับผม
ยี่สิบตัน
ครับ
อ่านะครับแล้ววันนี้นะครับพี่ออสนะครับอยากจะให้พี่ออสอันนั้นคือปลูกใหม่ใช่ไหมพี่ออส
ปลูกใหม่ครับปลูกดินแห้งดินแห้ง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างโอ้ระวังครับเป็นไงบ้าง
อัตราการงอกก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อันนี้ปลูกตอนแรงๆเลยใช่ไหม
แรงๆครับปลูก
แรงๆเลยใช่ไหมครับ
ครับปลูกปลูกกลางตุลาไอ้กลางมกราครับ
โอ้โห
หลังปีใหม่มาแล้วครับ
ดูครับดูครับก็คือว่าใส่สารบำรุงปรับปรุงดินของ My Power Green Plus บริษัทพี
ใช่
เอส เค
ครับผม
นะครับแล้วก็คิดว่ามันจะไม่งอกแล้วแหละ
คนงานบอกว่าไม่งอกร้อยเปอร์เซ็นต์
คนงานบอกว่าไม่งอกแล้วไม่ใช่เลยแต่ที่ออกมานี่รู้สึกว่ามันมีความ
ครับ
แปลกไหมพี่
แปลกคนงานบอกว่ามางอกได้ไง
คนงานเขาถามว่างอกได้ยังไง โอ้โห
ใช่
จากการที่เราใช้สินค้านะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็อยากจะให้พี่ออสนะครับฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ใช้สินค้า ตอนนี้อยากจะให้ฝากเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท พี เอส พี นะพี่
ครับผมถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้ที่ ออสโคกรักนะครับบ้านโคกรัก หมู่ที่เจ็ดตำบลตะลารางนะครับผม
ตำบลดอนอลังอำเภอหนองกี่เนาะสามารถที่จะใช้ได้ทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยออสนะครับเจ้าของไร่อ้อยที่สวยๆสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนนะครับ
ครับผม
ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ โอ้โหสวยงามจริงๆยังเขียวเนาะพี่ออสเนาะ
เดี๋ยว
เขียวแล้วก็สูงมากๆเลยผมว่าสี่เมตรขึ้นนะเนี่ย
สี่เมตรสี่เมตรครับ
สี่เมตรนะฮะสี่เมตรที่กินด้วยนะครับเพราะว่าสูงจริงๆแล้วที่สำคัญก็คือไม่ล้มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูน้ำหนักที่เอาไปเมื่อวาน
ครับ
เมื่อวานเอาตัดไปแปดร้อยมัด
แปดร้อยมัด
แปดร้อยมัดไม่ได้มัดใหญ่นะมัดแค่แปดลำ
มัดแปดลำไม่ใช่มัดที่สอง